น้องสาวหนุ่ยจะพาไปแลเรื่องของการนำรองบริการขนส่งพัสดุรายย่อยประเภทหีบห่อเส้นทางสายใต้จะเป็นมาเพื่อติดตามได้ในช่วงของ
แหลงสะกิดสะกิดข่าวคราว
แหลงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะคิด สะกิดข่าว
เริ่มแล้วการรถไฟแห่งประเทศไทยนำรองบริการขนส่งพัสดุรายย่อยประเภทหีบห่อวัตถุเส้นทางสายใต้จ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวหน่อยเอาข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่ชอบใช้บริการขนส่งพัสดุรายย่อย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะการรถไฟแห่งประเทศไทยเขานำรองเปิดให้บริการขนส่งสินค้าพัสดุรายย่อยประเภทหีบห่อวัตถุ ไปกับขบวนรถสินค้าเส้นทางสายใต้แบบราคาประหยัด และก็ช่วยให้ประชาชนผู้ประกอบการ มีต้นทุนการขนส่งได้ถูกลง ตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นแหละจ้า ซึ่งสินค้าที่จะใช้บริการขนส่งเนี่ยนะก็จะต้องบรรจุในภาชนะที่ปิดมิดชิดแข็งแรง ขนาดเนี่ยนะก็มีเนื้อที่ไม่น้อยกว่า2ตารางเมตร และก็สูงไม่เกิน1เมตร มีน้ำหนักไม่เกิน200กิโลกรัมต่อชิ้น แล้วก็เป็นสินค้าที่ไม่เน่าเสียง่ายด้วยนะจ๊ะ ส่วนอัตราค่าบริการเนี่ยนะเขาเริ่มต้นจากสถานีต้นทางถึงปลายทางที่ราคา 50 บาทต่อน้ำหนัก20กิโลกรัม ไปจนถึงสูงสุดอยู่ที่470บาทต่อน้ำหนัก200กิโลกรัมนั่นแหละจ้า แต่ว่าพอเอามาเปรียบเทียบกับค่าขนส่งทางนู้นเนี่ยนะก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากถึง 50-70% เลยจ้า นอกจากนี้เนี่ยนะก็ยังได้รับประกันความเสียหายของสินค้าที่เกิดจากการขนส่งตามระเบียบของการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะและก็เขาจะเปิดให้บริการรับส่งพัสดุในนาเป็นประจำทุกวัน เริ่มจากยานสถานีรับส่งสินค้าพหลโยธิน ถึงสถานีหาดใหญ่ อีกทั้งยังเปิดรับส่งสินค้าระหว่างทางสถานีชุมพร สุราษฎร์ธานี ชุมทางทุ่งสงชุมทางหาดใหญ่ โดยใช้เวลาขนส่งในนาจากต้นทางถึงปลายทาง ภายในเวลา24ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็สามารถใช้บริการรับส่งสินค้าได้ที่ยานสถานีรับส่งสินค้าพหลโยธิน ซึ่งตั้งอยู่เขตกับสถานีกลางบางซื่อด้านตรงข้ามตลาดอตกตั้งแต่เวลาตี 8หัวเช้าไปจนถึงตี 9กลางคืนเลยนะ หมายเลขโทรศัพท์โทรเลย 084 269 4161 จ้า นอกจากนี้ก็ยังมีสถานีชุมพร สถานีสุราษฎร์ธานี ชุมทางทุ่งสงชุมทางหาดใหญ่ ซึ่งเขาเปิดให้บริการตั้งแต่ตี 6หัวเช้าไปจนถึงตี 6วันเย็นเลยนะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่าใครสงสัยอัตราราคา ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ 1690 ได้ลอด24ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย